<laughs> เขียนใส่มือก็อ่านบ่ได้เนาะน่ะที่เขียนเอ้ย เจ้าคือเขียนเป็นกว่าข้อยอะ ข้อยเขียนบ่ค่อยเป็นปานใดเดะข้อยเขียนบ่ค่อยเป็นลางเที่ยเขียนบ่ติดติดกัน ใช้คำบางคำข้อยก็ใช้บ่ค่อยเก่ง จักข้อยเป็นอิหยังดอก เขียนตัวหนังสือก็บ่ค่อยได้ <laughs> เก่งคักเนาะ ข้อยก็เขียนบ่ค่อยเก่งเดะเขียนหนังสือก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่ค่อยเก่งดอก สะกดการันต์ก็บ่ค่อยถูกลางเที่ย จักสิเอาตัวหยังใส่ รู้ว่าฝนตกก็ขนผ้ามาหลายหลายมารีด โอ้มาซัก พู้นอยู่ตากอยู่ลาวพู้นก็หลายอยู่มันบ่แห้งให้ เทิงซักมือเทิงซักเคียงก็ยังบ่แห้งอยู่ บัดมื้อใดแดดแดดบ่ขนมาให้ข้อยซัก ลางมื้อแดดแดนแดนแดดบ่ขนมาซัก มื้อจั่งซี้ขนมาซักหลายหลาย <laughs> ไป มื้อใดข้อยไปเบิ่งคลิปน่ะพี่เคนข้อยหัวจนไส้ขดไส้โขงเบิด จักเลาเว้าอิหยังตลกดีดีข้อยล่ะหัวเราะว่าซั้น <laughs> เพิ่นเว้าเรื่องแข้วเพิ่นวาก เพิ่นว่าแต่กี้หล่อ บัดนี้บ่หล่อ <laughs> ข้อยหัว แต่แข้วข้อยแท้แท้ข้อยก็ เจ้าบ่สังเกตแข้วข้อยข้างนี้ติ หัวมันมีแต่แข้วหยิ่งซื่อซื่อแข้วโคบข้อยบ่มีเลยเดะ ข้อยยำข้าวข้อยกินได้แต่ทางเดียวนี่ ทางนี้ข้อยบ่มีแข้วเดะ มีฮอดท่อหมู่เจ้าเห็นนี่ล่ะ แข้วฝั่งนี้ข้อยบ่มีเบิ่งแต่ เบิ่งตั้งแต่ข้างนี้ข้อยเหี่ยวเป็นหยังนี่ เพราะว่าข้อยบ่มีฟันกรามแหม มีแต่ฟันหยิ่งซื่อซื่อ เดี๋ยวเข้าไปมันบ่มี มีแต่เหงือก <laughs> เพราะว่าแข้วออกเบิดแล้วทางนี้ แข้วโคบข้อยออกเบิดแล้ว เหลือแต่แข้วหยิ่ง มีฝั่งทางพี้นั่นข้อยยังเหลือไว้ยำข้าวสองเล่มอยู่ แต่พอข้อยกินข้าวช้าตั่ว กินข้าวช้าอีกจักหน่อยแข้วเบิดข้อยก็สิได้ลีเลียกินข้าวแล้ว แข้วข้อยออกเบิดแล้ว แข้วข้อยบ่ขูบ่ร่อนดอก แต่ว่าข้อยไปถอนออก ข้อยไปถอนออก ข้อยไปผ่าออก มันเป็นไอ้ มันเป็น บัดนี้ผ่าออกแล้วมันยังมีอีกเล่มหนึ่งอยู่ มันเป็นงอกคือ คือนอแรดนี่ ข้อยบอกให้เขาไปเกลี่ยออก เขาว่าบ่ต้องเกลี่ย ผ่าออกเลยว่าซั้นเขาว่า จักแข้วคนอิหยังจั่งค่อยไปหางอกปานกันกับยักษ์กะโลดพี่น้องเอ้ย ข้อยให้หมอเขาเบิ่งหมออยู่โรงบาลราชวิถีนี่ล่ะ เขาก็เอาเบิ่งเขาฉายเอกซเรย์เขาว่าเจียบ่ได้ดอกป้านอกจากถอนออกเลยว่าซั้น ห่าเที่ยมันยาว มันยาวมามันสิแทง <laughs> แทงทะลุนี่ <laughs> ไคอยู่ได้เงินมากินแล้วน่ะติเคน เอาใหม่ ได้เงินมากินแล้ว ข้อยยังบ่ทันได้อยู่ มื้อนั้นข้อยก็ตกใจเบิด อยู่ซื่อซื่อหม้องที่เบิ่งเงินคุมื้อคุมื้อของข้อยหายไปบ่ ข้อยก็ตกใจอยู่ เออ เห็นพี่บัวเลาเขียนมาเลยดีใจนำกัน เลยคิดได้ตอนสงสัยทางพู้นเขาเฮ็ดใหม่ติว่า พี่กรณ์กลับบ้านแล้วเสือ เสือ เดี๋ยวออกไปเอาอาหาร ออกไปเอาอาหารมากิน ฝากให้พี่กรณ์เขาซื้อมาให้ซองหนึ่ง ไปบิ๊กซีจั่งค่อยสิไปซื้อมาไว้หลายหลายมันจั่งค่อยบ่อั่น อันนั้นซื้อเทื่อละซองมันแพง ซื้อยกลังมันจั่งค่อยบ่แพง ซื้อมาไว้ให้เจ้าเสือกิน